เอาล่ะสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Thunderpol ก็หลังจากที่ผมลงตัวรถถัง สอง เอส สิบเก้า เอ็ม สอง Mista S นะครับ ก็มีเพื่อนทักเข้ามาในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ทาง TikTok นะครับว่าเสียงลูกเรือของรถถังที่ผมเล่นเนี่ย เป็นเสียงลูกเรือของ mod ตัวไหน ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีลงกันนะครับ mod ลูกเรือที่ผมใช้จะเป็นตัว Lenny สี่นะครับ ตัว Lenny สี่ผมเคยทำคลิปลงตัวเสียงรถถังไว้แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลงหรือว่าอยากจะลงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านมุมขวาบนให้นะครับว่าวิธีการลงตัว Lenny สี่นี่เป็นยังไง แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนลงวิธีสำหรับคนที่เคยลง mod แล้วแล้วยังอยากได้ตัวเสียงตัวเสียงของ Lenny สี่นะครับ มันสามารถใช้คู่กับ mod ตัวอื่นๆได้ ใช้ Lenny สี่จะไปคู่กับ อาร์ ซี เอ็ม ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้จะมาสอนวิธีลงกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย พอทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ จะได้ไฟล์เป็นตัวไฟล์ zip มา ชื่อไฟล์นี้ อาร์ ซี เอ็ม บวกสี่ ก็ให้ทำการแตกไฟล์ออกมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้พอเข้ามาเรียบร้อยจะมีไฟล์ของเกมเนาะที่ว่าเอาไปลงต่อได้ ทีนี้ให้ทำการเปิดตัวโฟลเดอร์ของตัวเกม War Thunder ขึ้นมา ส่วนสำหรับใครที่เล่นผ่าน Launcher นะครับ ให้คลิกขวาที่ไอคอน แล้วทำการ Open File Location นะครับ และสำหรับผู้เล่นที่ผ่าน Steam สำหรับใครที่เข้าไม่เป็นก็ให้เข้าไปที่หน้าตัว Steam นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่เกม War Thunder กดคุณสมบัติ ไฟล์ที่ติดตั้งแล้ว แล้วก็กดเปิดหาตรงนี้ มันจะเด้งเข้ามาทันทีนะครับ พอเมื่อเข้ามาแล้วให้เลื่อนไปที่โฟลเดอร์ Sound แล้วก็ Mod นะครับ ให้ทำการลากเข้าไปได้เลย พวกนี้สำหรับใครที่ลง mod อยู่แล้วนะครับ mod ตัวอื่นๆ ก็สามารถลากเข้าไปได้เลยจบนะครับ ที่ที่สำหรับใครที่ต้องการลงตัวตัวเสียงของ Lenny เองด้วยอ่ะผมสอนไปในคลิปนี้เลยแล้วกัน ตัว Lenny นะครับเขาก็จะให้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ทำการดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ พอเมื่อทำการดาวน์โหลดมาแล้วครับ จะได้ไฟล์เป็นตัว อาร์ ดับเบิลยู เอส เอ็ม นะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอส สองจุดห้าห้า ถ้าหลังถ้าใครมาดูหลังจากนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ ให้ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการแตกไฟล์ครับ แตกไฟล์ก็จะได้ไฟล์มาเยอะกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับ วิธีการลงจะเหมือนกัน วิธีการลงจะเหมือนกัน ก็ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ mod ของเอ่อของของของตัว War Thunder ก็ให้ทำการลากไฟล์สีขาวๆเนี่ยครับ ลากเข้าไปหมดเลยอ่ะลากเข้าไปปุ๊บ พอเราลากนะครับ ทีนี้ตัวโฟลเดอร์ที่เขาให้มาเนี่ย ตัวไฟล์ที่เขาให้มาเนี่ย เขาจะมีตัวเป็น DLC เล็กๆน้อยๆเนาะ มันจะมีเสียงอย่างอ่ะเสียงญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะเป็นเสียงอนิเมะ แล้วก็หรือเสียงดั้งเดิมของรัสเซีย เสียงดั้งเดิมของ ยู เอส อะไรอย่างนี้ เสียงโรมาเนีย อ่าเนี่ยเขาก็จะมีให้ แล้วก็ตัว Modern Crew Modern Crew ตอนนี้เขาจะมีอยู่สองสัญชาติที่ว่าเป็นตัวเสียงเหมือนเป็นตัวเสียงของลูกเรือสมัยใหม่ จะมีอยู่สองสัญชาติ ถ้าสมมติว่าถ้าอยากลง อ่า ถ้าอยากลงรัสเซีย ก็ลากไฟล์เข้าไปได้เลย มันจะขึ้นถามว่าให้เขียนทับไหม เราก็เขียนทับไปเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวสำหรับใครที่โหลดตัวตัว Lenny สี่มาเนี่ย ตัวที่มีเสียงเครื่องด้วยเนี่ย มันจะมีตัว Crew Intercom Radio เอฟ เอ็กซ์ นะครับ มันจะให้ความรู้สึกเสียงเหมือนจะแบบว่าเป็นเสียงวิทยุ เหมือนว่าเสียงวิทยุสื่อสารในรถนี้ สำหรับตัวอย่างนะครับ สำหรับตัวอย่าง ถ้าใครอยากไปดูเดี๋ยวผมจะแปะของ ของ เอ่อ ของเจ้าของช่องให้ อ่า เจ้าของ mod ให้ พอดีเขาทำ showcase ไว้แล้ว ผมว่าเขาทำไว้ได้ดีเลยแหละ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้เข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ลากเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ได้เลย ปึ๊บ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป test ในเกมกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ทีนี้พอเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ลอง test ดูว่าตัว mod เนี่ยติดไหมก็ลองเข้าไปในหน้า test ได้เนี่ยได้ครับ อ่ะ เข้าไปกัน
Сокол, это штаб. Разрешение на продвижение получено. Боевая задача! Захватить и удержать позиции! По готовности доложить! Механик-водитель к бою готов. Орудие к бою готово! Заряжающий готов. Снаряд в казеннике.
อ่า ถ้าขึ้น ถ้ามีเสียงที่แปลว่าแตกต่างจาก default ไปเนี่ย ก็คือเสียงติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่ลงตัว Radio Intercom เนี่ยครับ เขาเนี่ยมันจะมีเสียง เสียงที่ว่ามันจะเป็นเหมือนวิทยุมากเลย มันก็จะดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปจะไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกัน